สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 26 เดือน 8 ปี 67 นะครับ สำหรับงวดก่อนนี้นะครับผม งวดก่อนนี้คือ หลุดนะครับผมนะขอโทษขออภัยด้วยครับผม งวดก่อนนี้ผมให้9เนาะ9กับ7นะออกมา82แล้วก็54ไม่เข้าเลยเนาะ วันนี้ครับผม วันนี้ขอให้มานะวันนี้5กับ6มา5กับ6นะครับมี5 59ครับผม51 59 51 50ส่วน6นะครับ69 61 60ตัวกันมี53 63 58แล้วก็64 58 64ผมคิดว่านะ ผมคิดว่า5มา วันนี้5นะครับผม5 9 5 1 5 0วันนี้มี5 6 7นะ มี5 6 7ผมเอา5กับ6นะแล้วก็ ตัดเลข7ทิ้งไปเลย จะเอามา3ตัวก็ไม่ได้เนาะ ตัวเน้น59 51 50 69แล้วก็61นะครับผม59 51 50 69 6 61เนาะก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับ เลข2ตัว หวยลาวเลข2ตัวจบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลข3ตัว 3ตัวนะครับก็จะมี591 590 593 510 513แล้วก็503เน้นที่5เลยนะครับผม591 90 93 10 13 03ก็ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาของวันที่ 26 นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ